นายกคนต่อไปของประเทศไทยจะเป็นใคร
คนที่หนึ่งอนุทินชาญวีรกูล คนที่สองอนุทินชาญวีรกูล คนที่สามอนุทินชาญวีรกูล
ครองไปเลยเหรอคะสามท็อป
ครับ
คุณยศชนันถือว่าเป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยหรือไม่
แต่จุดอ่อนของอาจารย์เชนก็คือยังถูกมองว่าเป็นคนที่ตระกูลชินวัตรส่งมา เป็นคนที่คุณทักษิณสามารถที่จะควบคุมหรือว่า บงการทางการเมืองได้
คุณเท้งมีออร่าเทียบคุณพิธาได้แล้วหรือยัง
ต้องยอมรับว่าคุณเท้งคุณณัฐพงษ์เนี่ยยังไม่สามารถทำให้บุคลิกภาพทางการเมืองของตัวเองโดดเด่นแบบธนาธรหรือโดดเด่นแบบนะครับคุณพิธา
วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.โอฬาร ถิ่นบางเตียวอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เนี่ยจะชวนอาจารย์ให้อาจารย์มาวิเคราะห์เหล่าแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคที่เขาส่งเข้ามาเลือกตั้ง69ครั้งนี้ค่ะเพราะว่าจริงๆคลิปนี้ค่ะอาจารย์ที่มาก็คือหนูอะไปดูโพลของแต่ละโพลที่เขาสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครเป็นนายกหนูอาจจะเริ่มจากพรรคใหญ่ก่อนแล้วกันค่ะอาจารย์เป็นคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์จากพรรคเพื่อไทยค่ะคนนี้อาจารย์มองว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
คือถ้าเราไม่มองว่าเขาเป็นลูกหลานเครือข่ายของตระกูลชินวัตร นะครับซึ่งตระกูลชินวัตรและคุณทักษิณนะครับเขาเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนพรรคเพื่อไทย คือพรรคเพื่อไทยไม่มีคุณทักษิณไม่ได้แต่คุณทักษิณจะจัดวางความสัมพันธ์ทางอำนาจอย่างไรที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีความ เว้นระยะห่างกับพรรคเพื่อไทยในระยะ ที่สมดุล อาจารย์เชนนะครับดร.ศาสตราจารย์ดร.ยศชนันนะครับผมว่าเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมมากก็คือไม่ได้ตัดขาดจากตระกูลชินวัตรแต่มันมีความห่างมาระยะหนึ่งนะครับและความห่างเนี่ยมันทำให้ข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเบาบางลงคือพรรคเห็นแล้วว่านะครับเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะสามารถรักษาความสมดุลนะครับที่ลงตัวระหว่างตระกูลชินวัตรกับพรรคเพื่อไทย ในส่วนตัวของอาจารย์เชนนะครับแน่นอนว่าความรู้ความสามารถในทางวิชาการนั้นเป็นที่ยอมรับแน่มาจากครอบครัวที่มีความใกล้ชิดกับการเมืองคุณพ่อเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคุณลุงนะครับเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคุณแม่เคยมีบทบาทสำคัญในทางการเมืองนะครับในด้านที่ไม่เป็นทางการ อาจารย์เชนนะครับถ้าไปดูภูมิหลังประวัติของท่านเนี่ยท่านก็เคยสมัครนะครับเป็นสสนะครับมาครั้งหนึ่งแล้วนะก็คือแสดงว่าตัวเขาเนี่ยก็มีความใกล้ชิดทางการเมืองและการต่อมานะครับอาจารย์เชนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยที่เลือกอาจารย์เชนคุณทักษิณที่เลือกอาจารย์เชนเนี่ยก็คือต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้สามารถขายได้กับกลุ่มชนชั้นกลาง เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับพรรคเพื่อไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครก็ได้ที่คุณทักษิณเลือกมามันอาจจะสามารถรักษาคะแนนนิยมในกลุ่มคนที่รักและศรัทธาคุณทักษิณ แต่ไม่ได้หมายถึงคนอื่นที่อยากจะเห็นพรรคเพื่อไทยมีพัฒนาการซึ่งแน่นอนว่าคุณทักษิณคงไม่มีทางที่ยอมให้ตำแหน่งนี้ไหลไปที่คนนอกนะครับอาจารย์เชนจึงเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมคืออย่างน้อยคุณทักษิณตระกูลชินวัตรพรรคเพื่อไทยก็ยังมีตัวแทนของจิตวิญญาณส่วนที่สองภาพลักษณ์ของอาจารย์เชนสามารถขายได้กับกลุ่มชนชั้นกลางที่เห็นว่าคนที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกนั้นจะต้องมีความรู้ความสามารถมีความสนใจในทางการเมืองมีทักษะในการสื่อสารที่ดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจและสามารถนะครับแข่งขันกับคู่แข่งคนสำคัญก็คือพรรคประชาชนอาจารย์เชนจึงเป็นคำตอบที่ลงตัวแต่จุดอ่อนของอาจารย์เชนก็คือยังถูกมองว่าเป็นคนที่ตระกูลชินวัตรส่งมา เป็นคนที่คุณทักษิณสามารถที่จะควบคุมหรือว่า บงการทางการเมืองได้ถ้าเราดู ภูมิหลังทางการเมืองของคุณแม่อาจารย์เชนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีบทบาททางการเมืองในด้านที่ไม่เป็นทางการ และในอดีตก็เคยทำให้นะครับกระบวนการบริหารพรรคการเมืองและรัฐบาลมีปัญหาเหมือนกันจากกรณีของคุณแม่อาจารย์เชนที่มีบทบาททางการเมืองซึ่งหลายคนก็กลัวว่าถ้าอาจารย์เชนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย คุณแม่เนี่ยนะครับจะเข้ามาควบคุมแบบเดิมหรือไม่คุณแม่จะเข้ามาแทรกแซงหรือไม่คือพูดง่ายๆว่าทุกคนรู้สึกว่าจุดอ่อนของอาจารย์เชนขึ้นอยู่กับตระกูลชินวัตรนะครับว่าทั้งคุณลุงและคุณแม่จะเข้ามาแทรกแซงควบคุมการทำงานของอาจารย์เชนหรือไม่ประการต่อมานะเมื่อเปรียบเทียบอาจารย์เชนนะครับกับแคนดิเดตท่านอื่นเนี่ยคือประสบการณ์ทางการเมืองจริงๆในฐานะผู้เล่นตัวจริงไม่ว่าจะเป็นในฐานะสสในฐานะรัฐมนตรีในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยอาจารย์เชนไม่มีอันนี้เลย
การเปิดตัวของอาจารย์เชนเนี่ย character ของอาจารย์เชนเนี่ยมันปังมันว้าวจนแบบว่าสามารถลบภาพจำเรื่องคลิปเสียง uncle ของคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหมคะอาจารย์
คือผมประเมินว่าพรรคเพื่อไทยแกนนำพรรคเพื่อไทยพยายามที่จะนะครับเปิดตัวให้ปัง เปิดตัวให้ดัง กลบเสียงกลบภาพกลบกระแสคลิป uncle นะกลบกระแสนะครับความผิดพลาดล้มเหลวของรัฐบาลแพทองธารซึ่งเรื่องนี้สำหรับผมคิดว่าความพยายามของพรรคเพื่อไทย ยังไม่สามารถบรรลุผล 100% ที่จะเอาอาจารย์เชนมากลบนะครับข้อวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าความคลางแคลงใจนะครับของประชาชนที่มีต่อพรรคเพื่อไทยครับ
อาจารย์คะงั้นขอขยับมาที่แคนดิเดตคนต่อไปค่ะคุณเท้งค่ะจากบ้านส้มเนาะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนคนนี้อาจารย์มองยังไงบ้างคะข้อดีข้อเสีย
คือข้อดีของ คุณเท้งคุณณัฐพงศ์สำหรับผมที่วิพากษ์วิจารณ์คุณเท้งมาตลอดตั้งแต่สมัยเขาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับประชาชนใหม่ๆผมวิพากษ์วิจารณ์เขาว่าตอนนั้นเขายังหาตัวเองไม่ได้แต่พอดูระยะหลังเนี่ยจากข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการสื่อสารทางการเมืองก็ดี บุคลิกภาพทางการเมืองก็ดีพอมาปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเท้งมีการปรับตัวเยอะมาก
อืม
การสื่อสารของเขามีความเป็นตัวเองมากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้นและกล้าที่จะตอบคำถามที่นักการเมืองไม่กล้าตอบ อย่างเช่นถามว่าจะจับมือกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ไม่จับ
อืม
จะจับมือกับพรรคกล้าธรรมหรือไม่ถ้าเป็นสีเทาไม่เอา เราไม่เคยเห็นความชัดเจนแบบนี้ใน นักการเมืองไทยแต่ถามว่าโดดเด่นไหมแน่นอนถ้าเราเปรียบเทียบความโดดเด่นของอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่หัวหน้าพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคประชาชนต้องยอมรับว่าคุณเท้งคุณณัฐพงษ์เนี่ยยังไม่สามารถทำให้บุคลิกภาพทางการเมืองของตัวเองโดดเด่นแบบธนาธรหรือโดดเด่นแบบนะครับคุณพิธาอันนี้ต้องยอมรับว่ายังมีจุดอ่อนอยู่แต่ยังสามารถที่จะพัฒนาได้ครับ
อืม
ส่วน
ค่ะ
อันหนึ่งที่ผมคิดว่าคุณเท้งน่าใจคุณเท้งนะตอนนี้คุณณัฐพงษ์หรือว่าพรรคประชาชนเนี่ยโดนแรง กดดันอย่างหนักนะครับจากวาทกรรมก่อนหน้านี้ที่บรรดาแกนนำพรรคคนก่อนๆได้สร้างการสื่อสารทางการเมืองกับประชาชนไม่ว่าจะคำว่าทหารมีไว้ทำไม
อืม
นะครับทหารรบไปก็ไม่ชนะการแก้ไขมาตรา 112 ต้องยอมรับนะว่าคุณเท้งมีภาวะผู้นำมากในการที่ออกมาแก้เกมออกมายอมรับออกมาพยายามที่จะแก้ต่างคือสิ่งเหล่านี้เป็นภารกิจที่คุณเท้งจะต้องทำต่อจากบรรดาแกนนำพรรคในอดีตที่สื่อสารกับสังคมเอาไว้แต่ปรากฏว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนตอนนี้กระแสกองทัพกระแสชาตินิยมมันมาและมันส่งผลกระทบกับพรรคประชาชนคุณเท้งก็ต้องกลายเป็นคนที่ออกมาแบกหน้าต้องคอยออกมาคอยแก้ต่างหรือพยายามอธิบายเหตุผลสร้างความเข้าใจกับสังคมกับข้อกล่าวหาเหล่านั้นนะครับ
บางคนเขาก็เม้นในโลกโซเชียลแล้วแบบว่าเนี่ยสมัยที่แล้วอ่ะคุณเท้งแบบว่ายกมือโหวตคุณอนุทินเป็นนายกรอบเนี้ยจะไม่เลือกแล้วอันนี้คือแบบอาจารย์คิดว่าภาพรวมเนี่ยมีผลต่อคะแนนมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
คือถามว่านะครับผมคิดว่าคนที่ศรัทธานิยมพรรคประชาชน เขาเข้าใจเหตุผล เขาเชื่อจริงๆว่าพรรคประชาชนในการโหวตคุณอนุทินในครั้งนั้นนะครับถ้ามันไม่มีปัญหาปัจจัยเรื่องปัจจัยแทรกซ้อนที่คนต้องการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยใช้มาตรานะครับ15152เพื่อที่จะล้มรัฐบาลอนุทินนะผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่เกิดขึ้นมันมีปัจจัยแทรกซ้อนแต่ถ้าถูกหักหลังก็เป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนจะต้องเป็นบทเรียนและทำให้คุณณัฐพงษ์เนี่ยกล้าที่จะบอก ตั้งแต่ยังไม่เลือกตั้งเลยว่าถ้ามีโอกาสตั้งรัฐบาลจะไม่ยกมือโหวตให้คุณอนุทินเป็นครั้งที่สองด้านหนึ่งหลายคนบอกว่าเป็นการทำงานการเมืองแบบ ไม่ฉลาดแต่เขาไม่รู้ว่าขณะนี้สังคมต้องการการแสดงภาวะผู้นำแบบนี้คือไม่ต้องรอหลังเลือกตั้ง จุดยืนทางการเมืองของพรรคจุดยืนทางการเมืองของหน้าพรรคชัดเจนได้ตั้งแต่ต้นไม่ต้องอ้างว่าต้องรอประชาชนตัดสินใจอย่างไรจึงจะเลือกตามนั้นไม่ใช่ครับข้ออ้างเหล่านั้นก็คือการเอาเสียงประชาชนไปเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะ ตั้งรัฐบาลเท่านั้นเอง
อาจารย์คะมาต่อกันที่อีกหนึ่งพรรคใหญ่ค่ะอาจารย์คุณอนุทินชาญวีรกูลเนาะแคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยค่ะอาจารย์ประเมินข้อดีข้อเสียของคุณอนุทินไว้ยังไงบ้างคะ
ข้อดีของคุณอนุทิน ผมคิดว่าสำคัญเลยก็คือเรื่อง วัยวุฒิอยู่ในวัยที่ผ่านประสบการณ์มาหลายๆอย่าง เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจการเมืองซึ่งจุดนี้อนุทินได้เปรียบ ประการต่อมาประสบการณ์ทางการเมืองเป็นมาหมดสสรัฐมนตรีนะครับฝ่ายค้านเพิ่งมาเป็น นะครับและเป็นมาหลายกระทรวงจนมาเป็นนายกรัฐมนตรีเขามีเครือข่าย บรรดานักการเมืองทุกพรรคนะทุกพรรคเนี่ยทุกคนเมื่อเปรียบเทียบแล้วผมคิดว่าด้วยบุคลิกภาพทางการเมืองของอนุทินมีความโดดเด่นกว่าทุกแคนดิเดต มีความ nice กับทุกฝ่ายทุกคนไม่ใช่แค่นะครับ ความสัมพันธ์ในเครือข่ายการเมืองนะครับ คุณอนุทินยังมีความสัมพันธ์ที่มีความโดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับแคนดิเดตทั้ง5ท่านก็คือความสัมพันธ์กับกองทัพ ความสัมพันธ์กับราชการ ความสัมพันธ์กับกลุ่มทุน ความสัมพันธ์กับผู้นำทางการเมืองระดับท้องถิ่นในแวดวงต่างๆซึ่งไอ้เครือข่ายแบบนี้มันจำเป็นมากสำหรับการบริหารจัดการอำนาจนะครับถ้าเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีประการต่อมา อนุทินนะครับมีที่ปรึกษาที่ดี ในทางการเมืองก็คือครูใหญ่แห่งบุรีรัมย์ก่อนนั้นเนี่ยเรายังเห็นคุณเนวินอยู่บ้างนะครับถูกไหมฮะแต่หลังจากประกาศว่ามีการเลือกตั้งเลยเราไม่เห็นคุณเนวินอีกเลย นี่คือการจัดวางคณะทำงานที่ชาญฉลาดของพรรคภูมิใจไทยคือสามารถวางระยะห่างที่ลงตัวจนทำให้เห็นว่าการดำเนินกิจกรรมต่างๆของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีคุณอนุทินแสดงบทบาทหลักและประการต่อมานะ บุคลิกภาพทางการเมืองเครือข่ายของอนุทินเนี่ยมันทำให้พวกบรรดานักการเมืองบ้านใหญ่ไหลมาอยู่ที่ภูมิใจไทยเยอะที่สุดนะครับในบรรดาพรรคทั้งหมดซึ่งมันเป็นสัญญาณบางอย่างว่าพรรคภูมิใจไทยน่าจะมีโอกาสเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาล
ค่ะอาจารย์มาข้อเสียหน่อยค่ะ
ข้อเสีย
ข้อเสียคุณอนุทินค่ะ
อันดับแรกที่ผมมองนะ การสื่อสารทางการเมืองของคุณอนุทินซึ่งท่านก็ยอมรับเองว่าท่านสื่อสารไม่ อาจจะไม่ได้เป็นสื่อสารแบบสามารถเร้าอารมณ์ผู้คนได้มากเวลาไปดีเบตอะไรเนี่ยท่านก็ไม่สามารถจะสื่อสารได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับในการจัดการนะครับกับข้อมูลเนี่ยก็คือมันก็เป็นจุดอ่อนประการต่อมา คุณอนุทินอาจจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนของฝั่ง อนุรักษ์นิยม นะครับแทนที่พลเอกประยุทธ์อาจจะทำให้เป็นลดทอนนะครับ ความเชื่อมั่นต่อคุณอนุทินนะครับ
ค่ะอาจารย์คะมันอาจจะมีประเด็นแบบว่าภาพจำของคุณอนุทินแบบอย่างเรื่องคดีฮั้วสวคดีเขากระโดงหรือแบบว่า
อืมครับ
ช่วงโควิดภาพจำที่อาจจะไม่ค่อยดีช่วงน้ำท่วมใต้ที่อาจจะจัดการไม่ค่อยดีค่ะภาพจำเหล่านี้ก็คือถือว่า Impact ต่อคะแนนความนิยมของตัวคุณอนุทินมากน้อยแค่ไหนอะคะอาจารย์
มีผลไหมผมคิดว่ามีผลนะมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็นคือข้อกล่าวหาเรื่องการฮั้วสวก็ดีเรื่องที่ดินของกระโดงซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายที่ยังไม่มีการตัดสินนะนี่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับส่วนเรื่องของโควิดก็ดีเรื่องของน้ำท่วมหาดใหญ่ก็ดีแน่นอนนะครับในข้อวิพากษ์วิจารณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงในการรับมือในระยะต้น นะครับแต่ถ้าเรามองข้อมูลอย่างรอบด้านนะ อย่างเช่นเรื่องโควิดเนี่ยแต่ถ้าเราไปดูผลการประเมินจากองค์กรสาธารณสุขระดับโลก ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศอันดับต้นๆนะครับ ในการที่จะรับมือกับสถานการณ์โควิดได้ดี ความต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยเท่ากับว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยเขาต้องพยายามนำเสนอข้อมูลข้อวิพากษ์วิจารณ์ให้เห็นว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโควิดนั้นข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในเชิงลบแต่ในความเป็นจริงนั้นคุณอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทำอะไรบ้าง ที่ทำให้เห็นว่าเขาทำงานในการรับมือได้มีประสิทธิภาพ2นะครับเรื่องปัญหาน้ำท่วมนะครับเขาก็ต้องทำให้เห็นว่าแน่นอนละในการรับมือนั้นมันมีความผิดพลาดล้มเหลวอย่างไรบ้างแต่ในส่วนที่มีการเยียวยาเนี่ยในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีมาตรการในการเยียวยาอย่างไรบ้าง
เห็นคุณอภิสิทธิ์ก็มาแรงเหมือนกันคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะอาจารย์มองข้อดีข้อเสียของเขายังไงบ้างคะ
ก็ดีของคุณอภิสิทธิ์หนึ่งนะวัยวุฒิ ประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เขาจะถ้าเขาได้เป็นนายกนะครับในครั้งต่อไปเนี่ย ก็จะสุขุมรอบคอบมากขึ้น เขาจะไม่ด่วนตัดสินใจอะไรง่ายๆ เหมือนกับตอนที่ตัดสินใจตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเสียหายระยะยาวถูกวิพากษ์วิจารณ์จนถึงปัจจุบันประการต่อมา จุดเด่นของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ก็คือจุดยืนทางการเมือง มันเป็นการพิสูจน์ซ้ำอย่างเช่นเราฟังดีเบตก่อนหน้านี้ของคุณอภิสิทธิ์ประกาศตั้งแต่ต้นเลยว่า จะไม่ตั้งพรรครัฐบาลกับพรรค กล้าธรรม จุดยืนแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับครั้งแรกนะ เราย้อนไปดูภูมิหลังของคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ก็เคยประกาศเอาไว้นะครับว่า จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมตัวเองก็ขอลาออกและยุติบทบาททางการเมืองนี่คือจุดแข็งของอภิสิทธิ์นะครับเรื่องการศึกษาไม่ต้องพูดนะสถาบันการศึกษาจบมาเนี่ยระดับต้นๆของโลกอยู่แล้วเนี่ยประสบการณ์การศึกษาไม่ต้องพูดประสบการณ์ทางการเมืองแน่นอนอภิสิทธิ์ก็มีเยอะมาก
แล้วจุดอ่อนของคุณอภิสิทธิ์ล่ะคะอาจารย์ที่แบบน่ากังวลประชาชนจะไม่ลงคะแนนให้มีอะไรบ้างอะคะ
จุดอ่อนของคุณอภิสิทธิ์ก็คือ บรรดาสสในพรรคครับ คือเรารู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตกต่ำมากนะครับ จากสสในพรรค จากผู้นำพรรคในอดีตที่ผ่านมาที่ทำลายจุดยืนอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีลักษณะที่ไม่แตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นก็คือต้องการที่จะเข้าไป ต่อรองตำแหน่ง ร่วมรัฐบาลหวังผลประโยชน์ระยะสั้นในทางการเมืองก็คือคนอยากจะเลือกอภิสิทธิ์ให้มาฟื้นฟูนะครับพรรคประชาธิปัตย์แต่คนยังรู้สึกผิดหวังกับคณะทำงานนะครับกับสสเขตจำนวนหนึ่งที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ที่ประชาชนในพื้นที่ยังร้องยี้ครับ
อย่างข้อแรกอาจารย์ยกมาเป็นตัวสสหรือคณะทำงานในพรรคแล้วจุดอ่อนที่เป็นแบบในตัวของคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยพอจะมีไหมคะอาจารย์
เมื่อเปรียบเทียบกับคุณอนุทินนะ สำหรับผมคิดว่าเขา มีลักษณะเว้นระยะห่าง กับบรรดานักการเมือง กับบรรดากลุ่มต่างๆในสังคมนี่จุดคือ
อ๋อ อืม
นี่คือเป็นสิ่งที่เมื่อเปรียบเทียบนะคุณอภิสิทธิ์เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือไม่ค่อยคบค้าสมาคมใคร
อืม
วางตัว เป็นระยะห่างซึ่งอันเนี้ยนะครับมันอาจจะเป็นบุคลิกภาพส่วนตัวของท่านนะแต่ในทางการเมืองมันทำให้คนเข้าถึงยาก พอเข้าถึงยากปั๊บเวลาเกิดอะไรที่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยนะครับปราณีประนอมขอร้องปรึกษาหารือมันทำให้นะครับขาดคนที่จะมา ร่วมไม้ร่วมมือหรือว่ามาจัดการแก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมสังเกตดูนะ เวลาสื่อสารของท่านนะครับท่านเป็นคนสื่อสารเก่งไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษท่านอภิปรายได้ดี แต่เวลาสื่อสารด้วยภาษากาย สื่อสารด้วยแววตามันยังทำให้รู้สึกว่าท่านยังไม่เป็น ยังไม่ส่งภาษากายที่รู้สึกว่าผู้
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงไหม
ใช่มีเหมือนกับมีอะไรบางอย่างมากั้นเอาไว้ระหว่างประชาชนกับคุณอภิสิทธิ์
ค่ะอาจารย์เขาขออีกท่านหนึ่งค่ะคุณธรรมนัสคุณธรรมนัสพรหมเผ่าจากพรรคกล้าธรรมข้อดีข้อเสียอาจารย์วิเคราะห์มาได้เลยค่ะอาจารย์
ครับ ใจถึง พึ่งได้ มีความเป็นผู้นำ พร้อมด้วยทรัพยากร ซึ่งอันเนี้ยประชาชนชอบไม่ชอบไม่รู้ชนชั้นกลางชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่บรรดานักการเมือง พวกบ้านใหญ่สาขาสองเนี่ยชอบแล้วก็ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย เขาเติบโตมาจากระบบอุปถัมภ์เขาเติบโตมาจากการที่มีลูกพี่คอยให้ความก้าวหน้าเป็นคนที่เข้าใจโครงสร้างอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นเวลาเขาที่มีอำนาจเขาจึงสามารถกลายเป็นผู้อุปถัมภ์ ที่ทำให้เกิดเครือข่ายอุปถัมภ์เนี่ยที่สามารถทำให้เขาเนี่ยอยู่ในภาวะลูกพี่ได้จุดอ่อนก็คือไม่เป็นที่ เชื่อมั่นไม่เป็นที่ไว้ใจของบรรดาชนชั้นกลาง นะครับอย่างเช่น เราสังเกตไหมครับตอนที่มีปัญหาน้ำท่วม มีคลิปคุณธรรมนัสเยอะแยะมากมายที่แสดงบทบาทภาวะการแก้ไขปัญหาที่อยู่ในระดับ แนวหน้าที่อยู่ในระดับนำลงไปลงพื้นที่เอง แต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการแสดงละครคุณธรรมของบรรดานักการเมืองไทยที่ไม่จำเป็นต้องลงไปเองถึงขนาดนั้นสำคัญเลยก็คือข้อวิพากษ์วิจารณ์ข้อกล่าวหาที่พรรคกล้าธรรมโดนอย่างหนักก็คือเรื่องของสแกมเมอร์หรือว่ามีสสในพรรคในกลุ่มที่มี ความใกล้ชิดหรืออาจจะมีข้อกล่าวหาเรื่องเป็นพวก พนันออนไลน์นะครับแก๊งสสวัยรุ่นสร้างตัวซึ่งอันนี้ก็ทำให้เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบที่มีผลต่อร้อยเอกธรรมนัสอย่างเช่นนะครับกรณีของพรรคประชาชนเห็นไหมผู้สมัครของเขาถูกจับกุมเรื่องนะครับการฟอกเงินเขาเปลี่ยนตัวเลย
อืม
แต่ในขณะเดียวกันผู้สมัครสสจำนวนมากของพรรคกล้าธรรมที่มีข้อกล่าวหาแบบนี้ทุกคนยังสามารถลงสมัครได้เต็มที่เลย มันก็นี่แต่มันเป็นวิธีการนะแต่มันเป็นวิธีการของผู้อุปถัมภ์ไงฮะ
อาจารย์คะอีกหนึ่งจุดอ่อนเป็นแบบภาพจำของคุณธรรมนัสเนอะเกี่ยวกับเรื่องคดีต่างๆวลีแบบมันคือแป้งที่เขาพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือ
ครับ
Impact กับคะแนนนิยมของตัวเขาด้วยถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแต่สำหรับคนที่ นะครับมีบุคลิกภาพทางการเมืองหรืออยู่เป็นกลุ่มที่อยู่ในเครือข่ายอุปถัมภ์ไม่ได้มีปัญหานะลูกพี่จะมีปัญหาจะมีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นด้านลบมากขนาดไหนเขาเป็นพระเจ้าเสมอสำหรับผู้ใต้อุปถัมภ์มันจะมีปัญหากับกลุ่มคนที่ ไม่ชอบพฤติกรรมทางการเมืองแบบนี้หรือคนที่ไม่เลือกพรรคกล้าธรรมอยู่แล้วครับจะเอาเรื่องนี้ไปบทขยี้พรรคกล้าธรรม
อาจารย์คะข้อสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้อาจาก5คนนี้ที่เราวิเคราะห์กันมาอยากให้อาจารย์เคาะมาหน่อยจัด
ครับ
top ให้หน่อย top 3 ของคนที่อาจารย์คิดว่ามีสิทธิ์เป็นนายกคนที่33ของประเทศไทยค่ะอาจารย์มีใครบ้างแล้วก็เหตุผลเพราะอะไรบ้างคะอาจารย์
คนที่หนึ่งอนุทินชาญวีรกูล คนที่สองอนุทินชาญวีรกูล คนที่สามอนุทินชาญวีรกูล
ครองไปเลยเหรอคะ3 top
ครับ
เพราะอะไรคะอาจารย์
องค์คาพยพทางการเมืองมันเอื้อ โครงสร้างทางการเมืองมันเอื้อมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการที่เขานะครับสามารถอยู่ในอำนาจ การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การเลือกตั้ง นะครับเรื่องขององค์คาพยพทางกฎหมายองค์กรอิสระนะครับวุฒิสมาชิก ครับแล้วก็เรื่องของกระแสนะครับความมั่นคงเรื่องของชาตินิยมและบวกกับแคนดิเดตทั้ง4ท่านเนี่ยนะครับมันยังคือตัวเขาอาจจะคือความโดดเด่นเท่ากันแต่องค์คาพยพไม่เอื้ออย่างเช่นคุณยศชนันเนี่ย โอกาสที่คุณยศชนันจะได้เป็นนายกเนี่ย เพื่อไทยต้องได้200ซึ่งเป็นไปได้ยาก 2คุณอภิสิทธิ์ถ้าจะได้เป็นนายกพรรคประชาธิปัตย์ต้องเป็นแกนนำให้ได้ก่อนเป็นไปได้ยากมาก คุณณัฐพงษ์ นะครับถ้าจะเป็นนายก แน่นอนนะครับ คงต้องเป็นพรรคประชาชนพรรคเดียว ก็ต้องได้250 เพราะพรรคประชาชนเนี่ยจะจับกับเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าคุณทักษิณก็คิดหนักณเวลานี้ จับกับพรรคภูมิใจไทยก็เป็นไปไม่ได้ จะจับกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่รู้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะสามารถได้สสนะครับถึง50คนหรือเปล่า นะครับ พอเป็นเช่นนี้ปั๊บสามตัวเลือกที่มีก็คืออนุทินอนุทินและอนุทิน
โอเคค่ะอาจารย์งั้นเดี๋ยว จากที่เราวิเคราะห์กันมาแล้วเดี๋ยว8กุมภาเรามาดูกันว่าผลเนี่ยจะเป็นอย่างที่อาจารย์คาดคะเนไว้หรือเปล่าแต่ยังไง
ครับผมครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะและวันนี้นะคะบีมกับอาจารย์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ